เลอโลฮอนพาร์เกนโอ้ว่าเลอโลฮอนพาร์เกนเฟนมาเอ็ดหรือเด้อฮอร์โมนอ่ะโอเดะยันยะสองห้องเหรอไม่ส๊อ สองร้อยปีโอ้ดมคันนี้แต่ทอบดวะใช่หรือไมู่ดาอย่าเด่นเดนน่ะเออเออว่าให้แต่แบนสมเออโ้ทิตาทิตาเด็กแต่ถ้าสองร้อยก็ยาม่ตุ๊แขนนี่ฟุตบอลเตะ Kan ikke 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 dølla Jo, man det, det er Nei, det? Det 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 det. og jeg Men hvorfor skal gjøre Folk vil ha er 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 Ja, ja, den? Til skolen? Barn, Nei, Nei, hva. bare et så บ่อนอะไรสิสกัะุนแม่กัด่บ่อนวะของทนี่นักเรียนเห็นไหมนักเรียนเหรนเปลาะอย่าจะปเล่นตตวันนับเป่าะเนนเปนาใ

<c oughs> เด็กนักเรียนเขาอน,นี่เขาหยุดเขาเลิกดูดแล้วเขาก็มาแขวนไว้น <c oughs> <d> ่า <c> ร <oughs> ักดีองทัพกองพลไม่เอานับโอ้นมหลอกกดูดขวดเลยกองพลแด่ขั้นสุตต้าดิเลกอม <c oughs> แ,แดแด่แมน

ที่จะไปถ่ายะร้สู oh, ้ไปเโอ้หมมา่อโอใค่มากอโอ้อือเ็สุดฉันเมื่อยฉันเมื่อยพอพอได้ดื่มก็อาการดีขึ้น ดูแอฟิก huh. ว uh ่ะเอ๋อลิงดูมอสเต่ดึงแต่บอสยอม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 ยัมันในปลาสมมติว่าไงที่แตที่แต่ผมรู้ไหมวอยด์เดนวอยด์เดนนี่เรียลลี่ลิลี่ลิลี่อะไรตรงนั้นเนี่ยเนี่ยลิลี่อะอ่นมันนมันนมันมันมันนมันมันมันนมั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 นนันน ลิลี่ตรงนี้เรามานั่งทุกปีหลังร้านร้านอยู่นี่จ้ะร้านนวดอยู่นี่ย่อามาแซะลายย่อย่อซิตา้าฮ่าเฮลส์สมันเอ็นทอย่ามอืม

แค่ดูมเหรอโฮมิกเกะเกะัามิกเกะกะฮะมิเกะแค่นี้จะเล็กนะไแค่นี้จะอามไหนจะเล็กอ่ะโอเคถามว่าเธอรักฉันไหมรักมากรักเท่าไหร่ ้าแขนสุดแขนแล้วก็ยังไม่พอก็รักมาอีกฉันนับไม่ได้โอ้บายบาย